ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้พี่ก็จะมาแจกผลถาวรแบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลถาวรแบบฟรีนะครับก็เข้ามาดูคลิปนี้ถูกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าคลิปนี้นะครับเราจะมีการแจกผลถาวรแบบฟรีๆนะครับเรียกได้ว่าต้อนรับวันเด็กละกันนะครับเนาะเอาเป็นว่าแจกทุกเทศกาลเลยละกันนะครับเนาะก็ถือว่าพี่แจกต้อนรับวันเด็กละกันนะครับเนาะเอาแบบนี้ละกันนะครับทุกคนพี่รู้นะครับเนาะว่าทุกคนนะครับเนาะก็อยากได้ของขวัญวันเด็กนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับเนาะพี่ก็ทำเกี่ยวกับเกมนะครับเนาะก็เลยแบบว่าจะแจกของในเกมละกันนะครับเนาะก็ถือว่าอาจจะไม่มากนะครับเนาะแต่ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าหลายคนต้องอยากได้แน่นอนนะครับแต่ก่อนอื่นพี่ขอแจกในส่วนของกิจกรรมส่วนตัว ไก่ต้านผลหมาจิ้งจอกงบเก้าบาทกำลังตีเผ่า วี สี่ ขั้นสิบด้วยมาสุ่มกันจะได้ไหมห้าสิบบาทได้รหัสมาแล้วนะครับมาดูกันมีผลหมาจิ้งจอกจริงๆด้วยมีหมัดแวมไพร์ด้วยเลเวล สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุ้มมากห้าสิบบาทคุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วร้าน ดี ซี Shop นะครับจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันขายทุกรูปแบบโมจิตื่นผลช้างผลเสือเผ่า วี สี่ ครบทุกเผ่ามีบริการฟาร์มนะครับเนาะทุกอย่างหมัดแวมไพร์สมอเรือดาบคู่โอเด้งและกด game pass Roblox สุดคุ้มหากใครกำลังมองหาร้านดีๆกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาเลยที่ก่อนละกันนะครับก็คือกิจกรรมตรงนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมของพี่เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าหมื่น คนดูนะครับพี่จะแจกผลถาวรนะครับเนาะสามารถเลือกได้หนึ่งผลนะครับที่แบบว่าไม่เกี่ยวกับวันนี้ที่พี่จะแจกนะครับเนาะก็คือวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกอีกหนึ่งผลที่เป็นผลถาวรเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าหมื่น คนดูนะครับพี่ก็จะมาแจกอีกหนึ่งผลนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมดูคลิปไม่จบกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้นะครับก็แจกให้แบบแจมๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าแจกให้วันเด็กแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของขวัญวันเด็กนะครับเนาะก็จัดให้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ของขวัญวันเด็กนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้แบบจำๆเลยนะครับเนาะก็หลายคนถามว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่แจกแบบนี้นะครับเนาะพี่จะไม่กลัวหรือเปล่านะครับถ้าวันหนึ่งนะครับเนาะก็คือแบบว่าพี่ไม่ได้แจกอีกนะครับเนาะเพราะว่าพี่แจกตลอดนะครับถ้าวันหนึ่งไม่ได้แจกแล้วคนมาว่าพี่นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่แจกตลอดนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับก็คือแบบว่ากดไลค์กดแชร์พี่ด้วยละกันนะครับเนาะพี่ก็จะได้มาแจกเรื่อยๆนะครับทุกคนพี่ก็เลยแบบว่าให้ทุกคนนะครับเนาะดูคลิปที่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าทุกคนไม่กดไลค์กดแชร์พี่ก็จะไม่ได้มาแจกนะครับเนาะแต่ถ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์พี่ก็จะมาแจกเรื่อยๆนะครับทุกคนส่วนเรื่องที่แบบว่าบอกว่าพี่วันหนึ่งถ้าพี่ไม่ได้แจกแล้วคนจะมาว่าพี่นะครับอันนั้นก็คือแบบว่าเรื่องของอนาคตละกันนะครับเนาะให้อนาคตตัดสินละกันนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ถือว่า วันนี้นะครับน้องมาสุ่มก็ยังได้ผลเกลือนะครับน้องอุตสาวที่เผลอนะครับทุกคนก็ได้ผลแสงมากนะครับน้องก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าเข้าไปแจกในคาเฟ่ดีกว่านะครับเนาะสำหรับผลนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าบางคนก็อยากได้มากๆเลยนะครับเนาะสำหรับผลแสงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวที่ทำการแจกให้นะครับเนาะก็จะทิ้งในนี้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ผลแรนะครับทุกคนและผลที่พี่จะแจกในวันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของผลช้างนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในสองผลช้างมานานนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ไปหาซื้อมานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าได้มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าได้มาเยอะจัดๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างถาวรนะครับเนาะเรียกได้ว่าวันนี้พี่แจกต้อนรับวันเด็กแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างนะครับเนาะก็คือเข้ามาดูคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะพี่จะแจกผลช้างนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกให้แบบถาวรเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะส่วนเป็นผลนะครับเนาะพี่จะแจกในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับหรือว่าอยากได้ผลอะไรนะครับเนาะพี่ก็จะแจกในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้เอาผลช้างถาวรไปก่อนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของผลช้างนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับเนาะแจกให้วันเด็กนะครับหนึ่งผลถาวรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าการแจกของเราก็ยังคง step เหมือนเดิมนะครับเนาะคอมเมนต์ไหนโดนใจแจกเลยไม่เกี่ยวกับยอดวิวนะครับยอดวิวเท่าไหร่ก็แจกนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายอดวิวเท่าไหร่ก็แจกให้เลยนะครับเนาะจะไม่เกี่ยวนะครับเนาะกับแบบว่ายอดวิวนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์ไหนโดนใจก็รับไปเลยนะครับแต่ถ้าคอมเมนต์ไหนไม่โดนใจนะครับเนาะหรือว่าทั้งหมดไม่โดนใจนะครับก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะให้ เอ ไอ เป็นคนสุ่มให้นะครับเนาะโดนใครก็รับไปเลยนะครับพูดยังไงก็คือแจกแน่นอนนะครับเนาะพูดง่ายๆนะครับก็แจกแน่นอน พันเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือถ้าอยากได้นะครับก็ต้องทำตามกติกานิดนึงนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแจกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ให้ทำตามกติกาด้วยแล้วกันกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะครับเนาะก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่แจกให้วันเด็กแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้แจกให้วันเด็กแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ทุกคนเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับทุกคนมีสิทธิ์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้ติดตามเก่าหรือว่าผู้ติดตามใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านผลช้างถาวรหนึ่งผลนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่จะแจกให้นะครับทุกคนและก็อย่าลืมทิ้งช่องทางที่พี่ติดต่อหาได้หนึ่งช่องทางด้วยนะครับและวันนี้พี่ก็มีโค้ดมาแจกนะครับก็เป็นโค้ดเก่าที่ยังใส่ได้อยู่นะครับในสองพันยี่สิบสี่นะครับก็เอาไปใส่กันด้วยละกันนะครับเนาะจังหวะนี้พี่ก็ มีโค้ดมาแจกให้นะครับพี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับเอาเป็นว่าพี่จะทำคลิปโค้ดนะครับเนาะและจะใส่เสียงเพลงให้ตรงนี้ละกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมของพี่ด้วยการแจกโค้ดนะครับเนาะหรือว่าแจกผลปีศาจถาวรนะครับและมีโค้ดมาแจกให้ประมาณนี้นะครับเนาะก็ใครที่เพิ่งสร้างรหัสใหม่ก็เอาโค้ดไปใส่ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าแจกแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับโค้ดก็มีทางด้านโค้ดเงินโค้ดคูณ เอ็กซ์ พี แล้วก็โค้ดรีสแต็กนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับมี ยี่สิบกว่าโค้ดนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ไปเจอกันท้ายคลิปดีกว่านะครับจังหวะนี้ให้ทุกคนเอาโค้ดไปใส่ดีกว่านะครับทุกคน
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเนาะคลิปของพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะดูคลิปจบแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปพี่แล้วนะครับเนาะและเกิดอยากสนับสนุนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเนาะเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสนับสนุนนะครับแต่ถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับเนาะก็พี่ขอบอกเลยละกันนะครับถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับก็คือแบบว่ามีคนมีเว็บขายรหัสอะไรประมาณนี้ครับพี่ก็ยังรับเหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ถ้าอยากสนับสนุนด้วยการโอนเงินมาให้ไม่ดีกว่านะครับเนาะก็คือแบบว่าด้วยถ้าอยากสนับสนุนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ดีกว่านะครับทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย